ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพราะความยิ่งใหญ่บุกเข้าไปแอร์
ครับตอนนี้HARDCORE TV นะครับซึ่งพามาดูการเตะฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างแฟนคลับทหารอากาศกับศรีสะเกษครับเป็นไงเจ้าหนึ่งตอนนี้
โอ้โหตอนนี้
สกอร์
สกอร์ตอนนี้เรา8-5 ครับ
8-5
ครับถ้าเขาไม่อ่อยให้สงสัยนี่
เราอยู่ข้างไหน
เราอยู่น่าจะรู้น่าจะเป็นที่รู้กันว่าเราอยู่ข้างไหน
ที่ จริงอะสกอร์มันจบไปตอน 7-1 แล้ว
ใช่ครับโอ้โห
ตอนนี้เรา
เราขออีก10
ขออีก10 นาที
นาทีเพราะว่าเราใส่ตัวเยอะ
เพราะว่า ใช่
โอเคเขาไม่มีตัวเปลี่ยน
เขาหมดแรง
เราต้องอาศัยตัว
เราเลยมายิงได้ตั้ง4ลูกนะครับเดี๋ยวดูนะครับใกล้หมดเวลาแล้วนะครับก็
บรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะครับ
นะครับเราถือว่าสนุกสนานเลยนะครับวันนี้
เอาเลยเอาเลยใกล้ๆเรียกเลยเรียกเลย
นะครับ
เอาครับ
ก็ดูก่อนนี่เรามีหมดนะครับวันนี้มีหลายกลุ่มครับพึ่งแพร่นะครับส่งเจอหลาดมา
น้ำซีด
ทำซีด
ดูผมดูแล้วน่าจะตีกองเก่งอย่างเดียวเตะบอลนี่อันนี้คือสภาพเขาเรียกว่าสภาพ
ดูแล้ว ผมว่า แม่งตีกลองดีกว่าเป็นไงครับ
ก็ไม่รู้ก็แชมป์อะครับ
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โห โอ้
ถ้าเอารู้งี้เราส่งตัวจริงลงก็ดีนะฮาร์ดคอร์เราไม่น่าเอา
เราอุตส่าห์
เกือบโดนอีกแล้วเกือบโดนอีกแล้ว
ประตูนี่ก็ดำซีดนะครับโอ้แล้วคนทีมแชมป์ใครเนี่ย
นี่ น้องเขาเข้าโครงการนี่ฝากเมียไว้กับพี่
อ๋อฝากเมียไว้กับเรา
ผม
ไม่ใช่ครับ
ฝากเมียไว้กับเพื่อน
เดี๋ยวก่อนครับ เฮ้ย
คือเขาแข่งอยู่ไงแข่งบอลอยู่
จ้า นานๆทีมีสาวน้องเชียร์ใครครับ
นานๆมีสาวขอสัมภาษณ์หน่อย
ใหม่ค่ะ
ครับมาเชียร์ใครครับ
น้องใหม่ มาเชียร์
ฮัทคอ
คนไหนคนไหน
คนไหนหรือ
มาเชียร์โก
เอามาเชียร์ประตูจบกัน โอ้ย
สนใจอยากมาอยู่กลุ่ม hardcore มั้งไหม
ลองถามประตูก่อน
เราถามประตูก่อน
อนุมัติหรือเปล่า
จะโดนอีกแล้วนะเนี่ยโดนอีกแล้วนะเนี่ย
อันนี้น้องของน้ำซีดนะครับน้ำซีด
เห็นประจำนะครับที่ฝั่งหลังกอง
หลังกอง นั่งอยู่ทำไมหลังกอง
ไม่รู้อ่ะเสียงดังก็ดัง
ตอนนี้เหลืออีกหมดเวลาแล้วครับ อีกลูกนึงก็ได้
ยิงโทษเลยยิงโทษแบบคอนเสิร์ตช่อง3
ไปไม่ได้เอาหมดเวลาแล้วครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณก่อน ถ่ายรูป มาแล้วครับจบแล้วดูสภาพของแต่ละท่าน อ่ะจาหนึ่งยกให้จาหนึ่งก่อน
ตีกองเป็นอย่างเดียวตีกองเป็นอย่างเดียว
ว่าไงครับมีปัญหาอะไรครับ
นะครับ เปล่าโอ้โหเราดูครับว่าของเราแข็งแกร่งแข็งแรง
เดี๋ยวเราไปดูสภาพทีมศรีสะเกษ
<laughs> โอ้โห ตามมาเลยครับตามเลยตามมาเลยตามมาเลยตามเรามาเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณครับโอ้โหดูขนาดพี่เขายังใสอยู่เลยอ่ะดูของผมไปหมดแล้ว
สัมภาษณ์พี่หน่อยว่าเป็นไงหมูไหม
อย่าเพิ่งผมติดใจอยู่คนเดียวพี่จะรับเหนียวไปไหนเนี่ยพี่ พี่โอ้โหพี่รับ
สัมภาษณ์พี่ประตูอ่ะ
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ครับ ก็ดีครับวันนี้
ดูทอ
อ่า
เป็นทหารอากาศ
อ่า
เอาเลยเอาเลยทหารก็ทหารเอาด้วยกันเลย
พี่ก็จะหาอากาศผมทอคนอะไรนี่กัน
เป็นไงบ้างพี่วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็สนุกดีครับสนุกดีครับเพิ่งมาเล่นครั้งแรกครับก็เลยรู้สึก
ครับผม
ดีใจ
ครับเนาะมิตรภาพนะครับ
ครับ ครับมิตรภาพ
ครับผม
สนุกสนานนะครับฟุตบอลก็ส่วนเนาะ
ครับครับ
ครับ
ในสนามนะครับ
ครับ
จ้าเด็กบ้าน
ต่อไปไปหมอเชิญนะครับ
โอ้ย
พิธีกร
นะครับก็ ขอบคุณนะครับดูสภาพก่อนแล้วกัน สกอร์
เขายังใสอยู่เลยนะ
8-5
อันนี้คือยอมให้8-5จริงๆโดนไปตั้งแต่ 7-1 แล้ว
ใช่ตอนแรกเราแพ้ 7-1 แล้วนะครับก็เดี๋ยวพวกเราขอบคุณนะครับขอบคุณมากพี่เดี๋ยวเจอกันที่สนามนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมโอเคนะครับก็ HARDCORE TV วันนี้ เป็นการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างทอกับศรีสะเกษนะครับก็จบไปด้วยความสนุกสนานนะครับขอบคุณแฟนคลับศรีสะเกษแล้วก็ขอบคุณผู้ประสานงานด้วยนะครับแฟนเพจของศรีสะเกษ FC นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ไปดูไฮไลท์ กันนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวหลังเกมมาเจอกันครับผมโอเคครับ
โลด มาครับพี่เน้นเลยนะ เล่นในบ้าน ศักดิ์ศรีต้องมาก่อน นะครับ แล้วก็อย่างเทคนิคที่คุยกันในห้องโลด แสดงความเป็นผู้นำออกมาเลยนะครับทุกคนช่วยกันเล่นนะครับผมอยากได้3แต้ม ได้ เล่นในบ้านเนี่ยต้องได้3แต้มเลยนะครับโอเคนะ
ใครจะมาหยามอะไรถิ่นเราไม่ได้ เราเล่นในบ้านเราต้อง3 แต้ม 1 2 3
ยังขาดหายสิ่งใดที่ใจฉันนั้นคอยมานานยังคงอยากจะค้นให้เจอสักครั้งแม้คืนและวันจะเลยผ่านไป จนบางทีก็เริ่มรู้สึกหมดหวัง แต่เมื่อได้พบเธอจะเปลี่ยนให้โลกนี้ไม่เหมือนเก่า แต่เมื่อได้พบเธอจะทำให้ฉันนั้นได้เข้าใจ เวลาที่เสียไป ฉันเสียไปเพราะเราพบใคร เธอคือสิ่งที่ฉันตามหาคือสิ่งที่ฉันขาดหายมาเปลี่ยนชีวิตในวันนี้เธอคือคนที่ฉันใฝ่ฝันคือคนที่ฉันเฝ้ารอเพียงพอแล้วแค่มี เธอกับฉันอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะไม่ปล่อยเวลาให้เสียอีกแล้วแต่ใช้เพื่อทำให้เธอได้รู้ว่าเธอมีความหมายเพียงใดสำหรับฉันเพราะเมื่อได้พบเธอจะเปลี่ยนให้โลกนี้ไม่เหมือนเก่า เพราะเมื่อได้พบเธอจะทำให้ฉันนั้นได้เข้าใจ เวลาที่เสียไป ฉันเสียไปเพราะเราพบใคร เธอคือสิ่งที่ฉันตามหาคือสิ่งที่ฉันขาดหายมาเปลี่ยนชีวิตในวันนี้เธอคือคนที่ฉันใฝ่ฝันคือคนที่ฉันเฝ้ารอเพียงพอแล้วแค่มีเธอกับฉันอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เธอคือสิ่งที่ฉันตามหาคือสิ่งที่ฉันขาด คือสิ่งที่ฉันตามหาคือสิ่งที่ฉันขาดหายมาเปลี่ยนชีวิตในวันนี้เธอคือคนที่ฉันใฝ่ฝันคือคนที่ฉันเฝ้ารอเพียงพอแล้วแค่มีเธอกับฉันอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
ฮอลลี่ฮอลลี่
ติดอยู่ในชีวิตที่ช่างเดียวดายเดินอยู่บนถนนที่ไร้จุดหมายและมาพบเจอผู้คนมากมายภายในใจยังเหมือนบางอย่างขาดหายสิ่งใดที่ใจฉันนั้นคอยมานานยังคงอยากจะค้นให้เจอสักครั้งแม้คืนและวันจะเลยผ่านไป จนบางทีก็เริ่มรู้สึกหมดหวัง แต่เมื่อได้พบเธอจะเปลี่ยนให้โลกนี้ไม่เหมือนเก่า แต่เมื่อได้พบเธอจะทำให้ฉันนั้นได้เข้าใจ เวลาที่เสียไป ฉันเสียไปเพราะเราพบใคร เธอคือสิ่งที่ฉันตามหาคือสิ่งที่ฉันขาดหายมาเปลี่ยนชีวิตในวันนี้เธอคือคนที่ฉันใฝ่ฝันคือคนที่ฉันเฝ้ารอเพียงพอแล้วแค่มี
พี่เบียร์ครับตรงนี้ครับพี่เบียร์
เชิญครับ
จ่าเบียร์ครับเป็นไงครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์รู้สึกไงครับวันนี้
เป็นไงครับนู่นครับกล้องอยู่นู่นครับ
ก็อย่างนี้รู้สึกไงครับวันนี้3
เป็นไงครับ
สบายใจมากครับ
แต้ม นะ
สบายใจครับอ่ะสาวๆ
ออโต้เป็นไงครับออโต้
พี่วัด ออโต้
ครับขออนุญาตครับแดกไมค์กูแล้วไอ้สัตว์
เอาเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยตรงนี้
ตรงนี้ครับตรงนี้ขึ้นมาครับออโต้ครับขออนุญาตสัมภาษณ์ครับ
ออโต้ครับ ออโต้ครับ ออโต้ครับ
ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
โต้ก็มีความรู้สึกว่ามี
โอเคพี่วัด
ภูมิใจ
ครับกรรมการเป็นไงครับพี่วัด
กรรมการดีกว่าวันก่อนเยอะ
เอาครับ
อันนี้ผมบอกตรงเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวกันนะ
ไม่ได้ว่าเข้าข้างนะค่อนข้างเราได้เปรียบเรื่องกรรมการนิดหน่อยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวก่อนเอาแม่ออโต้ดีกว่า
ครับขออนุญาตออโต้ไม่ได้เอาแม่ออโต้ดีกว่า
เพจมาดูเพจสาวๆเชียร์แอร์ฟอร์ส
สาวๆแม่ออโต้ว่าไง
สาวๆเชียร์แอร์ฟอร์ส สาวๆมาดิสาวๆ
เจ้าของเสียง
โอ้โหเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับตูนเป็นไงตูน
นะครับ จับเจอ
ดีใจค่ะดีใจ3
อีไป
แต้ม
ดีใจถอดเสื้อดีใจ
3 แต้ม3แต้ม
อีไป เป็นไงครับเป็นไงครับ
ดีใจมากเลยแมตช์หน้า3แต้ม
เป็นไงครับ สามแต้มเป็นไงครับ
ในบ้าน3แต้มเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากค่ะ
จ้า เป็นไงครับ
ปลดล็อก3แต้มในบ้านได้เรียบร้อยแล้วนะ
คุณต้นอ้อไว้อย่างหนึ่งนะครับ
เอาว่า
เอากันดูเวลาด้วยครับบอลมันเตะกี่โมงดูด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับขออนุญาตครับเชิญครับมีความรู้สึกไงครับสำหรับแมตช์นี้ของพวกเราลงไปถ่ายในสนาม
ก็ดีใจครับกับ3แต้มแรก ในรอบ10 ปีสำหรับในการกลับขึ้นมาไทยลีกครั้งหนึ่งก็ดีใจครับในบ้านในบ้านในบ้าน
ในบ้าน
กว่าเราจะได้นะ
ได้ได้ได้ใช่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 
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยต้องยอมนะว่านักเตะก็ทุ่มเทเหนื่อย
สุดยอดวันนี้ถือว่านักเตะทุกคน
พวกเราก็ทำกันเต็มที่
เล่นได้ดีเล่นได้ดีเต็มที่เต็มที่
โอเคครับผม
ก็เดี๋ยวคงจะมี3แต้มต่อไปเรื่อยๆครับครับผม
ครับ
ถามความรู้สึก
ครับผม
สู้
หน่อย
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไง
เป็นคนช่างภาพเป็นช่างภาพตลอด
ๆฮะ
ช่างภาพนานๆที
โอ้โหก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ของ
ได้สโมสรเนี้ยฮะได้
โอเค
ทำอะไรดีๆให้กับสโมสรก็ดีใจครับก็มีความสุขครับ ครับครับ
โอเค
ครับ ก็สำหรับช่างภาพของเราก็ โอ้โหนะมันตื้นตันนะมันพูดยากนะ
อ่า
ครับ เดี๋ยว ต่อไปเราไปเจอกันเทปหน้าดีกว่าอยากจะให้เก็บ3แต้มนี่ต่อไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าอะไรเลข2เลข2เราจะขึ้นจ่าฝูงเลขนี้เอาจ่าหนึ่งไปก่อนแล้วกัน
ใช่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 
นะครับขอบคุณมากครับ HARDCORE TV ครับขอบคุณครับ
ครับ
ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพราะความยิ่งใหญ่บุกเข้าไปแอร์ฟอร์ซยูไนเต็ด ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่ บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด